ตั๊กแตน ชลดาปล่อยโฮหลังพี่เอศุภชัยเซอร์ไพรส์ระซื้อลิขสิทธิ์เพลงให้ทั้งหมด กลายเป็นคลิปไวรัลที่ถูกแชร์ในโลกออนไลน์ โดยก่อนหน้านี้สาวตั๊กแตนได้ไปร้องเพลงในงาน และประกาศกลางเวทีว่าสามารถร้องเพลงแค่เจ็ดคำเท่านั้นเพื่อหลบลิขสิทธิ์เพลง แต่ล่าสุดกลับมีเรื่องราวดีๆให้สาวตั๊กแตน หลังพี่เอศุภชัยทำเซอร์ไพรส์รักครั้งใหญ่นั้น ก็คือซื้อลิขสิทธิ์เพลงให้ทั้งหมด และบอกอีกว่าจากนี้ตั๊กแตนไม่ต้องร้องเพลงเจ็ดคำแล้วนะ และก็ได้ยื่นเอกสารลิขสิทธิ์เพลง ให้ทำเอาสาวตั๊กแตนปล่อยโฮหนักมากแม้ว่าพี่เอจะไม่ได้เปิดเผยว่าซื้อลิขสิทธิ์เพลงมาเท่าไหร่ เพราะอยากให้ด้วยใจ โดยพี่เอซื้อมาหมดทุกเพลงตลอดชีวิตการเป็นนักร้องของตั๊กแตนลิขสิทธิ์มีอายุหนึ่งปีแกรมมี่แถมให้อีกหนึ่ง เดือน คลิป